ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຈະມາສອນວິທີການສະໝັກແອັບ Telegram ເພື່ອເອົາໄວ້ແຊັດຫາໝູ່ເພື່ອນຂອງເຮົາ ວິທີການສະໝັກນັ້ນບໍ່ຍາກເລີຍ ອັນດັບແລກໃຫ້ທຸกคนนั้นไปดาวน์โหลดแอป Telegram มาซาก่อน สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store หรือ App Store ได้เลย เมื่อเฮาทำการดาวน์โหลดมาแล้ว ให้เฮาทำการเปิดแอปขึ้นมาได้เลย เมื่อเปิดขึ้นมาตอนแรกเฮาจะเจอหน้าตาแบบนี้ ให้ทุกคนกดบอนนี้เลย เมื่อเข้ามาหน้านี้ให้เฮากดจิ้มบอนนี้ เมื่อจิ้มเข้ามาก็จะเจอหน้านี้ให้เฮาไปกดที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์ภาษาอังกฤษตัว L แล้วมันจะเห็นธุงลาวเฮาขึ้นมาให้กดจิ้มใส่ธุงลาวเลย หลังจากนั้นให้เฮาใส่เบอร์โทรของเฮาใส่สองศูนย์แล้วก็ตามด้วยหมายเลขของเฮาเลย หลังจากที่เฮาใส่เบอร์โทรของเฮาเฮียบห้อยแล้ว ให้มากดจิ้มใส่ลูกศรต่อไปได้เลย มันจะขึ้นมาให้เฮากด Yes และก็กด Continue กดอนุญาต หลังจากนั้นให้รอท่าเลขรหัสจะส่งมาทางข้อความแล้วมันจะเด้งขึ้นมาใส่ลงไป แล้วจะพาเฮามาในหน้านี้หลังจากนั้นให้เฮาทำการใส่ชื่อและนามสกุลของเฮา หลังจากที่เฮาใส่ชื่อและนามสกุลของเฮาลงไปเฮียบห้อยแล้ว ให้กดลูกศรถัดไปได้เลย แล้วมันจะมาสู่ในหน้านี้แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาให้เฮากดจิ้มใส่คำว่า Continue ได้เลย และกดคำว่าอนุญาต หลังจากนั้นเฮาสามารถไปใส่รูปหน้าปกของเฮาได้โดยที่กดจิ้มไปที่สามขีดด้านเทิงซ้ายมือ แล้วไปกดที่คำว่า My Profile แล้วก็ทำการใส่รูปของเฮาเข้าไปได้เลย เฮ็ดเพียงเท่านี้ถือว่าการสมัครของเฮาก็ได้สำเร็จแล้วเด้อทุกคน